ถ้าผมเป็นรัฐบาลระบบการตอบโต้ฉับพลันหรือสกัดกั้นฉับพลันเนี่ยนะครับไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยเขาใช้เวลากี่นาทีคุณต้องถามก่อนเลยก่อนที่จะมาตอบคำถามทางรัฐบาลจำเป็นจะต้องทำการกวดขันนะครับให้เรื่องแบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีกไม่ได้เป็นการตั้งใจที่จะมารุกล้ำอธิปไตยอะไรนะครับเป็นการเรียกว่าตีวงเลี้ยวอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่จะพูดไปแหละล้ำมาโดยไม่เจตนาต้องเรียกว่าจัดการตัวเองให้ดีก่อนมันถึงจะถูกต้องในฐานะที่เป็นตัวแทนฝ่ายประชาชนฝ่ายกองทัพเองนะครับก็บอกว่าเขามาถ้ายิงเลยหรือไงอย่างนี้มันเป็นการตอบที่ไม่ถูกนะเพราะคุณต้องไปพิสูจน์ทราบก่อนว่าเขาเป็นมิตรหรือศัตรูคุณก็บอกเลยครับว่าทางกองทัพมีหน้าที่ที่จะบินขึ้นที่จะขึ้นไปประกบนะครับแล้วก็ตรวจสอบแต่ว่าการปฏิบัติงานมันออกมาเป็นแบบว่าคุณสอบตกเอางี้ดีกว่า มันมีอยู่ความคิดอยู่สองอย่างนะก็คืออย่างหนึ่งก็คือเราต้องกลัวเขาอีกฝั่งหนึ่งก็จะบอกว่าต้องยิงเขามันจะเป็นสองขั้วของความสุดขีดนะครับสองขั้วซึ่งจริงๆมันไม่ได้หรอกครับมันต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของก็เรียกว่าพิธีการหรือโปรโตคอลทางการระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ทหารเนี่ยก็จะมีขั้นตอนในการทำงานระหว่างประเทศอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะซึ่งจะต้องคุยกันถ้าเกิดมีเครื่องบินล้ำเข้ามาเนี่ยนะครับสมมุติว่าเอาสมัยก่อนเลยสมัยที่เรามีปัญหากับทางอินโดจีนเนี่ยนะครับก็จะมีเวียดนามกัมพูชาลาวอะไรต่างๆที่รบกันเนี่ยเวลาที่เขามียิงกันระหว่างภายในเนี่ยนะครับแล้วมีกระสุนเข้ามาเนี่ยเราจะมีการยิงเตือนก็คือยิงด้วยกระสุนควันขึ้นไปเพื่อกำหนดเรียกว่าแนวชายแดนว่าเลยมากกว่านี้ไม่ได้นะแล้วเราก็จะเช็คดูว่าใครเป็นคนยิงถ้าเตือนแล้วยังยิงเข้ามาอีกเราจะยิงใส่คุณในหลักการเป็นมันเป็นขั้นตอนอยู่แต่ถ้าเกิดมันเป็นทางอากาศเนี่ย ทางอากาศนี่วิธีการที่เราดูหรือการพิสูจน์ทราบกันก็คืออันที่หนึ่งไอ้การจราจรทางอากาศคือเรดาร์มันเห็นหมด ไม่งั้นมันมีเครื่องบินพาณิชย์เข้ามาไม่ได้ใช่ไหม มันจะเห็นหมดอยู่แล้วนะครับประเด็นที่ว่าเกิดเหตุเนี่ยจะต้องเป็นเครื่องบินที่ไม่ระบุสัญชาติคือไม่มีการบอกเรียกว่าแผนการบินล่วงหน้าแผนการบินก็จะบอกว่าเป็นไฟล์อะไรชื่ออะไรนะครับมีผู้โดยสารเป็นกี่คนอะไรบ้างเนี่ยไม่ได้บอกล่วงหน้าแล้วก็จะไม่มีการตอบสัญญาณวิทยุปกติแล้วถ้าเกิดเข้ามาแล้วไม่บอกว่าเป็นใครนี่นะครับจะมีการสอบถามกันทางวิทยุก่อนว่าคุณเป็นใครถ้าเขาตอบมาเป็นใครแล้วมีการระบุชัดเจนเนี่ยก็จะจบไปแต่ถ้าไม่ตอบสัญญาณวิทยุเนี่ยแสดงว่าให้เชื่อไว้ก่อนว่าจะเป็นภัยคุกคามเราก็จำเป็นจะต้องขึ้นไปพิสูจน์ทราบนะครับเพราะถ้าไม่พิสูจน์ทราบเราไม่รู้เป็นใครบางทีเดี๋ยวจะพูดให้ฟังกันแล้วกันนะถ้าไม่พิสูจน์ทราบจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องเตรียมขึ้นไปปกติแล้วเนี่ยเวลาหลังจากที่การจราจรทางอากาศเขาเช็คแล้วเรดาร์ตรวจจับแล้วถามไปแล้วไม่ตอบเนี่ยนะครับเขาก็จะให้สัญญาณกดสัญญาณสัญญาณที่ว่าเนี่ยก็จะมาที่ ปกติเขาถ้าเป็นทหารถ้าดูในหนังหรืออะไรต่างทั่วไปเนี่ยก็จะมีคนควบคุมอยู่ระดับนาวาโทหรือว่าพันโทพันเอกแล้วแต่เนี่ยนะครับของเรานี่เขาเรียกว่าในทหารเวรยุทธการในพื้นที่ในแล้วแต่ว่าจะเป็นประเภทไหนถ้าอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของการป้องกันภัยทางอากาศก็จะเป็นทางกองทัพอากาศเนี่ยก็จะเป็นทหารเวรยุทธการพวกนี้ก็จะจบทางฝ่ายเสนาธิการมาแล้วก็รู้ขั้นตอนทางการทหารดีพอสมควรคือเป็น นายทหารอาวุโสแล้วล่ะนะครับเขาจะมองว่าถ้าไม่ตอบอย่างนี้เขาจะทำขั้นตอนขั้นที่หนึ่งก็คือเปิดสัญญาณก่อนพอเปิดสัญญาณปั๊บเนี่ยตัวเครื่องบินที่พร้อมอยู่เนี่ยนะครับปกติจะมีเวรอยู่2ลำเสมอ แล้วก็จะมีการเตรียมไว้จำนวนหนึ่งถ้าเป็นมาตรฐานต่างประเทศเนี่ยจะมี2ลำที่เป็น fighter เนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ได้บรรทุกอะไรมากเพื่อให้เร็วจะมีแค่ จรวด อย่างมากก็มีปืนกลอากาศตัวเองและมีจรวดอีกลูกสองลูกแค่นั้นเองจะไม่บรรทุกหนักเพื่อให้ไปที่ถึงเร็วที่สุดจากสัญญาณแล้วก็มีการวิ่งขึ้นไปขึ้นที่เครื่องบินเนี่ยปกติเขาจะไปที่มาตรฐานประมาณ3นาทีแล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นระยะทางว่าคุณจะบินขึ้นไปสกัดเท่าไหร่แล้วแต่เครื่องบินที่จะมาด้วยนะครับความเร็วเป็นเท่าไหร่นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันไม่ควรเกิน10นาทีต้องเจอกันละถ้าช้ากว่านั้นมีปัญหาแล้วก็ถ้ามาจากทางด้านตะวันตกเนี่ยแป๊บเดียวก็ถึงกรุงเทพแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาทำอะไรที่กรุงเทพแต่ว่าเราจะบอกเขาเป็นเพื่อนบ้านเฉยๆแล้วจริงดังนั้นเขาจะไม่ทำอะไรเป็นไปไม่ได้คิดงั้นไม่ได้เราต้องคิดว่าเขาเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเราขึ้นไปเพื่อที่จะไปพบซึ่งบางทีอาจจะไม่ใช่เครื่องบินของเพื่อนบ้านก็ได้อาจจะข้ามเพื่อนบ้านมาก็ได้ใครจะไปรู้จริงไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องขึ้นไปก็คือไปมองเขาเรียกว่า มีการ contact กับทางเรดาร์ขั้นหนึ่ง แล้วก็มีการ contact ด้วยสายตาคือ visual contact คือต้องเห็นหน้าเห็นตากัน ก็จะเห็นสัญลักษณ์ของเครื่องบินเห็นรูปแบบเครื่องบินแล้วก็เราก็จะบินขนานกันเราจะบินไปบินขนานกับเขาเพื่อว่าจะไม่แสดงความเป็นศัตรูคือถ้าเป็นศัตรูวิ่งใส่แล้วยิงจรวดใส่กันใช่ไหมก็บินขนานแล้วคุยกันมันก็จะมีการโยกตุ่มโยกปีกอะไรต่างกันแล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องของกองทัพอากาศผมกองทัพบกไม่เคยรู้เรื่องเขานะฮะแต่ว่าหลักการก็คือคุณต้องไปประกบเขาที่เราพูดกันภาษาทั่วไปคือประกบแล้วมันมีสองลำลำหนึ่งเนี่ยไปพูดอีกลำหนึ่งอยู่ข้างหลังบังเอิญว่าถ้าเกิดสมมติลำแรกเข้าไปแล้วเขาเป็นศัตรูเขายิงเลยลำที่สองจะได้ยิงสกัดได้นะครับนี่คือวิธีการคิดแต่ถ้าสมมุติว่าประกบก็คือหลังจากคุยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาไม่ได้มีเจตนานะครับโดยการอาจจะเป็นวิทยุเสียอะไรก็แล้วแต่ ก็จะมีเครื่องบินสองลำประกบแล้วก็พาลงจอด ในสนามบินที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็คุยกันว่าจะทำยังไงต่อไปอย่างในตัวอย่างของสหราชอาณาจักรนี่นะครับ คืออังกฤษนี่นะครับเขาเคยประกบเครื่องบินของสหรัฐที่บินเข้ามาแล้ว วิทยุเสียเขาขึ้นไปประกบเลยมันเขาไม่สนใจหรอกเขาว่าเป็นเพื่อนบ้านรักกันขนาดไหนเขาบินใส่เลยบินใส่เสร็จคุยกันพบว่าเป็นเรียกว่าเป็นฝ่ายเดียวกันไม่ใช่ศัตรูนะฮะแล้วก็คุยกันได้ทีนี้ก็จบไปคุณก็บินออกไปแล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเรื่องของเครื่องบินของรัสเซียอันนี้ก็ไม่ตอบวิทยุเหมือนกันอันนี้ก็ประกบแล้วบังคับลงจอดนะครับดังนั้นมันมีทั้งสองรูปแบบก็คือเจอกันคุยกันแล้วก็ปล่อยไป หรือว่าบังคับลงจอดนั่นเป็นวิธีการทีนี้ก็มาเรื่องที่ทางพิธีกรที่ถามว่าเรื่องมันเป็นการลุกล้ำอำนาจอธิปไตยหรือเปล่าคืออธิปไตยเนี่ยมันมีเรื่องของเขตแดนอยู่แล้วก็เขตแดนเนี่ยปกติแล้วเขาไม่ควรจะลุกล้ำกันนะครับแต่การลุกล้ำกันเนี่ยต้องดูที่เจตนามีเจตนาหรือเปล่าในกรณีที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าสมมติว่าเขาบินเข้ามาแล้วเราบินประกบเนี่ย แล้วเขารีบออกเลยเนี่ยนะครับมันก็แสดงเขามีเจตนาอันนี้ก็ค่อยคุยกันนะครับแต่ว่าในฐานะของเราเองเนี่ย เราไม่ต้องไปมองครับว่าเขาจะมีเจตนาหรือไม่เจตนาหรือเขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ หน้าที่เราคือขึ้นไปแสดงตัวให้เร็วที่สุดเพื่อแสดงว่า ประเทศเราไม่หมูนะคุณจะเป็นใครไม่รู้ผมขึ้นสกัดได้ทันกันแล้วกันแล้วเมื่อสกัดได้ทันเนี่ยถ้าสมมติเป็นประเทศเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านก็จะบอกว่าโอ้ เพื่อนเรานี่เขาแข็งแกร่งนะเราอย่าไปยุ่งเขามากเวลาจะคุยเจรจาอะไรต่างๆก็คุยกันเพราะทหารเราเนี่ยมักจะใช้คำพูดที่เสมอว่า เวลาจะเจรจาทางการทูตเนี่ยถ้าทหารแข็งแกร่งแล้วมันเจรจาง่ายนั่นก็หลักการเดียวกันครับดังนั้นทหารหรือกองทัพเนี่ย จะต้องแสดงว่าตัวเองเป็นผู้ที่แข็งแกร่งมีความเกรงไกรนะครับใครมาลูบคมไม่น่าพูดง่ายๆขึ้นมาปั๊บเราขึ้นทันเลยเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเกรงใจแล้วถ้าไปเป็นข่าวยิ่งดีใหญ่นะครับว่าเราประกบได้เร็วอะไรต่างๆนี่ก็จะทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต่างๆที่เป็นประเทศอื่นเนี่ยเขาก็เอารู้สึกว่า จะมายุ่งกับประเทศไทยเนี่ยยากเวลาจะคุยกันในฐานะบ้านพี่เมืองนอกอะไรก็คุยกันง่ายนะก็ง่ายกว่าเดิมอะไรเงี้ยต่างๆนี่คือวิธีการคิดแล้วก็เป็นเรื่องที่ทางกองทัพเองก็ ระบุเสมอเนี่ยครับว่าเราจะต้องคล้ายๆว่าเป็นไพ่ตายของฝ่ายทางการทูตนะดังนั้นที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะรบกับพม่าเลยนะเราเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะแสดงขีดความสามารถของเราเพื่อที่จะให้ประเทศอื่นๆหรือแม้แต่ประเทศที่อยู่ไกลๆเนี่ยเขารู้ว่าเรามีขีดความสามารถขนาดไหนแล้วเรื่องแบบนี้นานๆเกิดทีเกิดขึ้นปั๊บนี่คุณต้องทำให้ทันนะครับดังนั้นก็เป็นคำถาม ไม่ใช่ว่าเราควรจะไปรบกับพม่าหรือไม่หรือพม่ามาแล้วยิงเลยมันมีกรณีหนึ่งครับรัสเซียเขายิงตกใช่ไหมผมจำไม่ได้คือบินสัญชาติไหน คือบินเข้าไปนิดเดียวก็โดนยิงตกแล้วอันนี้รัสเซียโดนประณามทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้เกิดเขาเรียกว่าไม่ได้มาตรฐานสากลนะครับดังนั้น ฝ่ายที่บอกว่าถ้าเขาลุกล้ำอธิปไตยมาแม้แต่นิ้วเดียวแล้วก็ยิงให้ตกเลยนี่ก็ไม่ถูกนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาไม่เจตนาอย่างเครื่องบินสหรัฐเนี่ยถ้าบินเข้าน่านฟ้าของสหราชอาณาจักรอังกฤษแล้วเนี่ยโดนยิงตกเลยนี่เป็นเรื่องนะเพราะว่าเขาบอกเขาไม่มีวิทยุไอวิวก็เสีย ดังนั้นการขึ้นไปพิสูจน์ทราบการเห็นหน้าเห็นตาการต่างๆเนี่ยคือขั้นตอนแรกที่จะเป็นขั้นตอนทางการทูตนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็คือความสามารถของท่านเองที่จะขึ้นไปประกบนั่นแหละที่จะบอกว่าคุณจะมีความสามารถขีดความสามารถทางการทูตในอนาคตนี้อย่างไรนะครับก็เป็นภาพรวมนะครับของการปฏิบัติการทางทหารนะครับ จริงๆวันแรกที่มีเหตุเนี่ยมีคนมาถามผมเยอะแยะผมไม่ตอบผมบอกว่าเดี๋ยวรอดูรัฐบาลเขาจะตอบคำถามอย่างไรพูดตรงไปตรงมานะครับเป็นคำถามที่ไม่ควรตอบแบบนั้นถ้าผมเป็นรัฐบาลรัฐบาลมีหน้าที่อะไรครับรัฐบาลเป็นตัวแทนประชาชนใช่ไหมครับที่จะมากำกับดูแลฝ่ายข้าราชการประจำใช่ไหม หลักการเป็นงั้นใช่ไหมครับไม่รู้นะเขาคิดอย่างนี้เปล่านะแต่ว่าทั่วไปแล้วเนี่ยเมื่อเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งคุณจะเป็นตัวแทนประชาชน ถ้าเป็นรัฐบาลคุณก็ต้องบอกว่าเอ๊ะระบบการ QRA เนี่ยนะครับถ้าเป็นภาษาไทยผมไม่ทราบจะใช้คำว่าอะไรก็คืออาจจะเป็น การตอบโต้ฉับพลันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือสกัดกั้นฉับพลันเนี่ยนะครับ ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยเขาใช้เวลากี่นาทีคุณต้องถามก่อนเลยก่อนที่จะมาตอบคำถามแล้วก็คำถามนั้นมาเอาคำตอบนั้นมาตั้งว่า รัฐบาลเห็นว่าปกติแล้วเราใช้เวลาในการที่จะตอบโต้เรื่องแบบนี้ใช้เวลาประมาณ10นาทีสมมุตินะ10นาที ทางกองทัพอากาศใช้เวลาไป13นาทีอะไรก็แล้วแต่หรือ15นาทีถือว่ายังไม่ได้เกณฑ์ที่ควรจะเป็นนะดังนั้นเนี่ยทางรัฐบาลจำเป็นจะต้องทำการกวดขันนะครับให้เรื่องแบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีกอย่างไรก็ตามประชาชนก็คงจะพึงสบายใจได้นะครับว่าเวลาตรวจสอบแล้วว่าไม่ได้เป็นการตั้งใจที่จะมารุกล้ำอธิปไตยอะไรนะครับเป็นการเข้ามาโดยการ เรียกว่าตีวงเลี้ยวอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่จะพูดไปแหละอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับล้ำมาโดยไม่เจตนาแต่ว่าคุณต้อง เรียกว่าต้องเรียกว่าจัดการตัวเองให้ดีก่อนมันถึงจะถูกต้องในฐานะที่เป็นตัวแทนฝ่ายประชาชนนะที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ ฝ่ายกองทัพเองนะครับก็บอกว่าเขามาจะยิงเลยหรือไงอย่างนี้มันเป็นการตอบที่ไม่ถูกนะเพราะปกติตามโปรโตคอลเนี่ยคุณต้องไปพิสูจน์ทราบก่อนว่าเขาเป็นมิตรหรือศัตรูคุณก็บอกเลยครับว่าทางกองทัพมีหน้าที่ที่จะบินขึ้นที่จะขึ้นไปประกบนะครับแล้วก็ตรวจสอบว่าเป็นฝ่ายมิตรหรือฝ่ายศัตรูแล้วถ้าเกิดไม่มีเจตนาที่เป็นศัตรูกันเนี่ยเราก็จะไม่ทำการเข้าทำการ เขาก็เรียกว่าทำการยิงกันพูดง่ายๆที่ก็พยายามจะให้ยิงกันนะผมไม่ยิงหรอก เราต้องคุยกันก่อนบางทีเป็นฝ่ายเป็นมิตรประเทศหรือว่าเป็นเพื่อนบ้านก็จริงแต่ว่าถึงไม่เป็นมิตรประเทศก็ตามแต่ว่า เป็นเราไม่มีเจตนาในการลุกลานกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดสงครามต่อไปไม่เกิดบานปลายต่อไปแล้วก็ว่าไปนี่เป็นหน้าที่สองประเด็นที่ทางรัฐบาลควรจะพูดและทางทหารควรจะพูดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เพราะว่า รีบออกตัวเร็วไปพยายามที่จะถ้าผมพูดในภาษาชาวบ้านก็คือว่าพยายามจะออกตัวว่าเราไม่ได้ผิดนะซึ่งจริงๆเนี่ยคุณออกตัวไปเลยครับว่ามันไม่ได้ตามมาตรฐานเราทำแล้วเต็มที่แล้วแต่ปัญหาต้องกวดขันมันก็จบเหมือนกันแต่คุณไปปิดไงพอปิดปั๊บมันเป็นการเหมือนซุกปัญหาอยู่ใต้พรมแล้วก็ทำไปลืมๆมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาประชาชนไม่มีความอุ่นใจพอประชาชนไม่มีความอุ่นใจก็ เอ๊ะคุณจะมาขอ F35 กันเนี่ยไอ้แค่นี้ยังบินขึ้นไม่ทันเลยคุณมาขออะไรผมอีกอะอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจ่ายเงินเนี่ยใช่ไหมฮะที่จริงแล้ว F35 เป็นของดีนะครับมันเป็นเครื่องบินที่ทันสมัยมากถ้ามีแล้วเพื่อนบ้านจะเกรงใจแล้วก็แล้วแต่อย่างที่ทหารก็พูดเนี่ยแล้วก็การทูตเราก็จะดีขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะเราการเจรจาขอผลประโยชน์ต่างก็จะง่ายขึ้นแต่เครื่องสำคัญก็คือคุณต้องแสดงก่อนว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของประชาชนที่เขาจ่ายให้เนี่ยมันคุ้มถ้าเขาคุ้มค่าเนี่ยเขาไม่ว่าเลยนะครับมันจะจ่ายเท่าไหร่ก็จ่ายเขาเถอะเพราะรู้ว่ามันได้ผลตอบแทนจริงไงเหมือนกับเราลงทุนน่ะการจ่ายภาษีก็เป็นการลงทุนแบบหนึ่งแต่เพื่อการรักษาความปลอดภัยของประเทศเราและได้ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นนะผลประโยชน์แห่งชาติก็จะได้จากการเจรจาทางการทูตเกิดจากการทหารที่เข้มแข็งแต่ถ้าคุณไม่แสดงความสามารถตรงนี้แล้วก็ซุกปัญหาเข้าใต้พรมคนจะเริ่มไม่เชื่อเขาไม่เชื่อมั่นเนี่ยไม่เชื่อมั่นว่าคุณไป มีความตรงไปตรงมาหรือมีความเข้มแข็งจริงมีขีดความสามารถจริงเนี่ยเขาไม่อยากจ่ายภาษีให้แล้วก็จะมาอดครวญกันอีกนั่นนี่คือปัญหาต่อไปนะแล้วก็บางทีอาจจะดีกลายเป็นไม่ดีเพราะจริงๆมันควรจะมีค่าใช้จ่ายการทหารพอสมควรเพื่อที่จะทำให้ประเทศเราเข้มแข็งใช่ไหมกลายเป็นว่าไม่ได้เลย เพราะคนเขาไม่อยากให้ไงก็กลายเป็นเสียประโยชน์ไปเปล่าๆอีกนะครับ